สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำความสุขความเจริญมาให้ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ 29 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระแรม 14 ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันพระวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระสุดท้ายของปี 2567 นั่นเอง ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้สมมักสมหมายสมพรดังคำอวยพรที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของทุกๆท่าน ณ บัดนี้ทุกๆท่านด้วยเทอญ สำหรับวันพระวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ที่เรียกว่าเป็นมงคลแก่สายตาสายใจของเราท่านยิ่งนัก เปรียบเสมือนเป็นของสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปไกลๆด้วยนั่นเองนะครับผม เมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เรามีพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้า สุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเนื้อนาบุญของโลก และมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ทุกมุมเมืองของเมืองไทยของเรานั่นเอง ทำให้เมืองไทยนั้นบังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยศรัทธาปสาทะของศรัทธาญาติโยมของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธ จึงบังเกิดผลที่ชาวต่างประเทศต่างแดนได้พากันกล่าวชมคนไทยของเราว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนั่นเองนะครับผมสำหรับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกๆท่านกำลังได้ทัศนาเป็นมหาสิริมงคลแก่สายตาสายใจในห้วงช่วงเวลานี้ นั่นก็คือองค์หลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโพชัยเมืองหนองคายนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามพระองค์หลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวหนองคาย แล้วก็พี่น้องชาวพุทธชาวไทยทั้งในประเทศและต่างแดน แล้วก็เป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องทั้งสองฝั่งโขงนี่แหละครับผม องค์หลวงพ่อพระใสนั้น เรียกว่ามีอภินิหารมากมายตั้งแต่เริ่มต้นที่อัญเชิญมาประดิษฐานยัง สยามเมืองยิ้มของเรานะครับผม ตามตำนานนั้นกล่าวเอาไว้ว่าในยุคสมัยรัชกาลรัชกาลที่3นะครับผม ได้ อัญเชิญ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ จากอาณาจักรล้านช้างนี่แหละครับผม มาถึง3พระองค์นั่นก็คือหลวงพ่อ พระใสหลวงพ่อพระสุขและหลวงพ่อพระเสริมล่องมาตามลำน้ำจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำโขงนี่แหละครับผม เมื่อล่องเข้ามาสู่ลำน้ำโขง เรียกว่าใกล้อาจจะถึงในเขตพื้นที่อำเภอโพนวิสัยเมืองหนองคายนี่แหละครับผมเกิดเหตุ อัศจรรย์ขึ้นมานั่นก็คือ ฝนฟ้าฝนตก เรียกว่าฝนฟ้าคะนองเกิดพายุใหญ่ขึ้นมาพระพุทธรูปสามพระองค์ สามพระองค์สามพี่สามน้องนี้ประดิษฐานอยู่บนแผ่ไม้เนี่ยแหละครับผม องค์หลวงพ่อพระสุขนั้น ถูกพายุกระหน่ำพัดอย่างรุนแรงจนกระทั่งแผ่ไม้นี้แตกหักออกมาทำให้องค์หลวงพ่อพระสุขนั้นจมลงไปในแม่น้ำโขง ทุกวันนี้จึงเรียกกันว่าเวิร์นสุขนั่นเองนะครับผมเป็นเหตุอัศจรรย์ยิ่งนักนั่นเอง ซึ่ง ในยุคต่อๆมาถึงปัจจุบันนี้ ท่านบางท่านถึงกับกล่าวว่าเรามี บั้งไฟพญานาคในวันออกพรรษา ทุกปีจะมีบั้งไฟพญานาคนั่นหมายถึงว่า ท่านเปรียบเทียบเอาไว้ว่าคงจะเป็นบั้งไฟพญานาคที่บูชาองค์พระศุกร์อยู่ในลำน้ำโขงนั่นเองใต้เมืองบาดาลนั่นเองอันนี้เป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลนี่แหละครับผม ทำให้ทุกวันนี้ พอออกพรรษาวันแรกเท่านั้นแหละครับผมก็เลยว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของพี่น้องชาวไทยและ ถึงต่างแดนได้พากันมาชมบั้งไฟพญานาคเรียกว่าเป็นที่ ชื่นอกชื่นใจกัน ในประเภทปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งเป็นเรื่องแปลกนั่นเองนะครับผม เมื่อมาถึงฝั่งสยามเมืองหนองคาย องค์หลวงพ่อพระใส ขึ้นอัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัดหอกล่องนะครับผม ส่วนองค์หลวงพ่อพระเสริม ได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ที่ วัดโพชัย เมืองหนองคายนี่แหละครับผม จนกระทั่งการเวลาผ่านมาถึงยุคสมัยรัชสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่ 4 จึงได้อัญเชิญ หลวงพ่อพระเสริมออกจาก พระอุโบสถของวัดโพชัย มาประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม ส่วนหลวงพ่อพระเสริมนั้น เมื่อได้ ขึ้น ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดโพชัยเมืองหนองคายแทนหลวงพ่อพระเสริม จากนั้น พราหมณ์ก็ได้ทำพิธีอาราธนาอัญเชิญขึ้นเกวียน หลวงพ่อพระใสขึ้นเกวียนเพื่อจะ นำมายังอัญเชิญมายังกรุงเทพมหานครตามหลวงพ่อพระเสริมมานั่นเองเกิดเหตุอัศจรรย์ เนื่องจากว่าเกวียนที่ อัญเชิญหลวงพ่อพระใสขึ้นประดิษฐานบนเกวียนนั้น เกิดหักลงล่ะครับผม พราหมณ์จึงต้องผู้รู้ที่ทำพิธีอัญเชิญก็ต้องเปลี่ยนเกวียนเล่มใหม่เพื่อจะได้นิมนต์องค์หลวงพ่อพระใสกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครเกิดเหตุอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ เกวียนหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวไหวติงใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่ง พราหมณ์ผู้ทำพิธีต้องอ่อนใจแล้วก็อาราธนานิมนต์องค์หลวงพ่อพระใสประดิษฐานในพระอุโบสถ วัดโพชัยนับตั้งแต่ วันนั้นตราบเท่าถึงวันนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเหตุอัศจรรย์อภินิหารหลวงพ่อพระใสนี่แหละครับผม อภินิหารองค์หลวงพ่อพระใสนั้นมีอยู่หลายวาระด้วยกันอย่างเช่น เกิดเหตุเครื่องบินตกที่ รังสิตปี 2523 มีผู้ที่รอด จากเหตุเครื่องบินตกในครั้งนั้น ได้อุ้มพระบูชาหลวงพ่อพระใส ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นที่ฮือฮาในสมัยปี 23 ดังไปทั้งประเทศนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้น เมื่อหลายปีที่ผ่านมานี้ก็เกิดเหตุ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง รอดชีวิตจากสายฟ้าฟาดนี่แหละครับผมเรียกว่ารอดตายจากการแขวน องค์หลวงพ่อพระใส เรียกว่าดังไปทั้งประเทศในยุคเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลวงพ่อพระใสจึงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นที่เครื่องยึดเหนี่ยว จิตใจของพี่น้องชาวสองฝั่งโขงของเราตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่าน อยู่ดีมีแฮงและนี่ก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเติมน้ำมันตะเกียงชีวิตพาคนที่เรารักและครอบครัวไปกราบสักไหว้สักการะบูชาขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากองค์หลวงพ่อพระใส วัดโพชัย เมืองหนองคายนี่แหละครับผมเป็นสิริมงคลแก่ตนเองคนที่เรารักและครอบครัวยิ่งนักนั่นเอง ถ้าท่านใดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็กราบเรียนเชิญไปที่วัดปทุมวนารามไปกราบ หลวงพ่อพระเสริมจะได้เสริมดวงชะตาหนุนดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นๆนะครับผม หลวงพ่อพระใส ชีวิต ปีใหม่จะได้สดใสรุ่งเรืองเฟื่องฟู หลวงพ่อพระเสริมเสริมดวงชะตา หนุนดวงชะตาให้ชีวิต เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในปีใหม่ 2568 นั่นเองนะครับผม ในปีพ.ศ. 2558 ทางวัดโพชัยเมืองหนองคาย ได้ มีการพุทธาภิเษก พระรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระใสขึ้นมาเป็นรุ่นที่ยอดนิยม เรียกว่าพระนาคปรกหรือว่าปรกใบมะขาม คำว่าใบมะขามเราก็จะนึกถึงต้นมะขาม ที่มีใบเล็กๆนะครับผม ก็ประมาณ นิ้วก้อยเราเนี่ยแหละครับผม ซึ่งปรกใบมะขามหรือว่าพระนาคปรกใบมะขาม ปี 58 เป็นรุ่นสำคัญที่รุ่นดังรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่น เผยแพร่บุญญาบารมี องค์หลวงพ่อพระใสนั่นเองพุทธลักษณะ จะเป็น เหมือน ซุ้มกอหรือว่าเล็บมือของเรานะครับผม ภายในนั้นประดิษฐาน องค์หลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องสองฝั่งโขงของเรา ด้านหลังนั้นจะเป็นเศียรพญานาคถึง7เศียร ด้านนี้3เศียร3เศียร6เศียรด้านบนอีก1เศียรก็เป็น7เศียร เป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อใสนั้นเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย นั่งสมาธิราบปางมารวิชัยหรือว่าปางปราบมาร องค์จริงนั้น ผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าหลวงพ่อพระใสองค์จริงนั้นหน้าตักกว้าง2 คืบกับ8 นิ้ว สูง 4 คืบกับ1 นิ้วนี่คือความ ไซส์ของหลวงพ่อพระใสองค์จริงนะครับผมหน้าตากว้าง2 คืบ8 นิ้วสูง4 คืบ1 นิ้วนั่นเองนะครับผม สำหรับ หลวงพ่อพระใส พระปรกใบมะขามนี้เป็นปกเล็กๆประดิษฐานมีขนดนาค3 ชั้นแล้วก็มีเกล็ดงดงาม ยิ่งนักนั่นเองนะครับผม สำหรับองค์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็นเนื้อนวโลหะ เป็นเนื้อพิเศษนั่นเอง เรียกว่าจะพิเศษกว่าเนื้อปกตินั่นเองนวะแปลว่า9หมายถึงว่าโลหะ9ชนิด9อย่างนำมาล้อมรวมเป็นองค์ พระใส ปรกใบมะขามพิมพ์นี้แหละครับผม เราจะเห็นพระอุโบสถ วัดโพชัยสวยสดงดงามอลังการนั่นแหละครับผม เป็นสถานที่สำคัญประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวหนองคายและก็สองฝั่งโขงแล้วก็ถึงต่างประเทศด้วยนั่นเอง ทุกวันนี้สายทานแห่งศรัทธาพากันหลั่งไหลทั้งสองฝั่งโขง มากราบไหว้สักการะบูชาขอพร จากองค์หลวงพ่อพระใสอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนี้นั่นเองนะครับผม สำหรับพระ นาคปรกใบมะขามหลวงพ่อพระใสเนื้อนวโลหะ ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น เป็นการนำโลหะ9ชนิด ล้อมรวมเป็นองค์หลวงพ่อพระใสพระนาคปรกใบมะขามนี่แหละครับผม9ชนิดมีอะไรบ้างเช่น มี เหล็กก็ดี นะครับผม เหล็กประหลอด นี่แหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นทองคำเป็นเงินเป็น ตะกั่วเจ้าน้ำเงินเจ้าน้ำทองนี่แหละครับผมซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ หาได้ค่อนข้างไม่ง่ายนักนั่นเอง จึงเป็นพระเนื้อนวโลหะ เรียกว่ามี ผู้ที่ชื่นชอบในเนื้อพิเศษนี่แหละครับผม เป็นของดีของหายากนั่นเอง อานุภาพหรือว่าพุทธคุณของ เนื้อ นวโลหะไม่ธรรมดานะครับผม มีอานุภาพเมื่อล้อมรวมกันแล้วเนื้อโลหะพิเศษเหล่านี้ยัง แล้วก็องค์หลวงพ่อพระใสอำนวยช่วยเหลือเสริม สิริมงคล เสริมดวงชะตาชีวิตของท่านผู้ที่สักการะบูชาปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศแคล้วคลาดจากภัยอันตรายเป็นเลิศ เรียกว่าโชคลาภสง่าราศีแก่ท่านที่สักการะบูชาเป็นเลิศมหานิยม คนชมคนชอบนั่นเองนะครับผม จะสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการนั่นเอง เป็นเรียกว่าความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลมาแต่โบราณโบราณนั่นเองเพราะฉะนั้นเนื้อนวโลหะจึงเป็นเนื้อยอดนิยมนั่นเองนะครับผม ภาพทุกภาพรูปทุกรูปก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพเจ้าของรูปทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวยสดงดงามยิ่งนักเด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็ยิ่งสวยงามน่ารักนั่นเอง ส่วนสุภาพบุรุษผู้ชายของเรานั้น สามารถจะนำไปจัดเข้าเป็นชุดเล็กได้นะครับผมจะเป็นชุดพระพุทธหรือว่าชุดเล็กๆกำลังน่ารักนั่นเอง เพราะว่าแอดมินเคยเห็นผู้ที่นำพระนาคปรก เล็กๆนี่แหละครับผมของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์เลี่ยมทองสวยงามถึง9องค์ ประดิษฐานอยู่บนสร้อยคอของท่านนั้นเห็นแล้วระยิบระยับงดงามตายิ่งนักเป็นสิริมงคลเป็นมหาเสน่ห์แก่ผู้ที่สักการะบูชาผู้อาราธนาแขวนติดเนื้อติดตัวนั่นเองนะครับผม ด้านหลังนั้นก็เรียบง่ายนะครับผมเป็นองค์พระมหาเจดีย์ นั่นเอง เรียบง่ายแล้วก็งดงามตายิ่งนัก มองภาพรวมเหมือนใบมะขามเหล่านี้แหละครับผม ความสูงขององค์พระนาคปรกปรกใบมะขามจากฐานล่าง จนถึงสูงสุดก็ประมาณไม่ถึง2เซนติเมตรนะครับผม ประมาณ 1.8 เซนติเมตรเซนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผม ความกว้างขององค์พระก็ประมาณ เลยครึ่งเซนติเมตรมาประมาณ 2.7 นี่แหละครับผม ถ้าเรานำไป ใส่ตลับหรือว่าเลี่ยมสวยๆจะขยายปีกออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง กำลังงามนะครับผม เป็นเล็กๆกระทัดรัดดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นเด็กแขวนได้ ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็จะเสริมเสน่ห์ เสริมมงคลให้แก่ตนเองด้วยนั่นเองนะครับผม บรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกใส ด้านฝากล่องนั้นจะมีลวดลายไทยซ้ายบนซ้ายขวา นะครับผมลงทองงดงามยิ่งนักตัวหนังสือไทยโค้ง เป็นสีทองนะครับผม หลวงพ่อพระใส ใบ มะขาม นวโลหะ โลหะเก้าอย่างนี่แหละครับผม รุ่นแพรบารมี วัดโพชัย จ.หนองคายเรียบง่ายและชัดเจนงดงามยิ่งนักนะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องชม องค์จริงไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับบทพระคาถาบูชาหลวงพ่อพระใสเป็นบทสั้นๆขึ้นนะโมสามจบนี่แหละครับผม แล้วก็อาราธนาบูชาองค์นี่แหละครับผม อรหังพุทโธโพธิชโย เป็นบทสั้นๆเราสามารถจะท่องสาธยายได้โดยง่าย ถึงเราจะยังไม่มีองค์หลวงพ่อพระใสเราจะสวดบทบูชานี้ก็จะศักดิ์สิทธิ์เช่นกันคิดถึงท่านท่านก็จะเมตตาแผ่พระรัศมีปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือผู้ที่ เลื่อมใสศรัทธาสักการะบูชาองค์ท่านด้วยเช่นกันนะครับผม พระบรรจุอยู่ในกล่องงดงามตาเล็กๆกระทัดรัดนี่แหละครับผม ปี58อีกไม่กี่วันจะเข้าปี68ก็เรียกว่า10ปีที่ผ่านมานะครับผม เป็น10ปีเรียกว่าการเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันคืนไม่คอยท่าการเวลาบ่เคยคอยใคร เวลาคือชีวิต เวลากลืนกินสรรพสัตว์ ผ่านไปวันหนึ่งเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง เรา นักปราชญ์ท่านจึงได้ ถามให้มันถามตนเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ จงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเป็นปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์นั่นเองนะครับผม เราจะเห็นองค์พระเนื้อนวโลหะยังสวยสดงดงาม ถึงแม้จะเข้า10ปีนี่แหละครับผมปี68ก็10ปีนั่นเอง ปรกเจ็ดเศียรพญานาคเจ็ดเศียรนี่แหละครับผม องค์หลวงพ่อพระใสสวยสดงดงามสง่างามยิ่งนัก ปางมารวิชัยปราบมารนั่นเอง ศัตรูหมู่มารนี้จะมลายหายไปสิ้นนะครับผม เมตตาโชคลาภ ค้าขายดีเป็นเลิศ ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ แคล้วคลาดคงกระพันเป็นเลิศด้วยนั่นเอง เป็นความเชื่อถือศรัทธาส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผม เกล็ดพญานาคก็งดงามยิ่งนักนั่นเอง พระองค์ดาราองค์นี้ ท่านเจ้าของท่าน ได้ท่านเปิดราคาเอาไว้เพียง700 บาทเท่านั้นเองนะครับผม พระใส มีมิติมุมมองให้เราได้เห็นให้เราได้ชมนั่นเอง องค์พระหนานิดหนึ่งเราได้กำไรเนื้อนวโลหะนั่นเอง ดูขอบข้างนะครับผม ดูการตกแต่ง ฐานล่างนี่แหละครับผม ชักล่องตะไบ เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งในการดูพระด้วยในรุ่นนั้นๆนะครับผม ความงามของการตกแต่งฐานพระ เรียกว่าชักล่องตะไบนี่แหละครับผม องค์พระลง ดูขนาด ปลาย เล็บนิ้วก้อย นะครับผม ทดสอบดูขนาดปลายนิ้วก้อยเหล่านี้ เล็บนิ้วก้อยเรานะครับผม อย่างที่กราบเรียนเด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็จะเป็น มหามงคลแก่ท่านนั้นๆยิ่งนักนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ชมภาพรวมนะครับผม ศิลปะ ล้านช้างนะครับผม หลายร้อยปีผ่านมาแล้วนั่นเอง ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี แห่งองค์หลวงพ่อพระใส แห่งวัดโพชัยเมืองหนองคาย ขอพระองค์จงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่อิทธิปุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะพระบารมีองค์หลวงพ่อพระใสวัดโพชัยเมืองหนองคาย ก็ได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม